สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูจะสอนเรื่องเส้นขนาน เส้นขนานคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูตามนิยามกัน เส้นขนานมันก็คือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นไม่ได้ตัดกัน อย่างเช่นในรูปตัวนี้จะเป็นเส้น AB กับเส้น CD ขนานกัน คราวนี้มาดูสี่รูปนี้สี่รูปนี้มีรูป ทุกรูปเป็นเส้นที่เป็น เส้นขนานกัน แต่ว่ามันจะต่างกันอยู่นิดนึงตรงที่นักเรียนสังเกตลักษณะของเส้นนะคะ ตามนิยามคือเส้นตรงสองเส้น เส้นตรงคือเส้นที่มีหัวลูกศรสองฝั่ง แต่ถ้าเส้นในตามนี้ อันนี้ก็ขนานกันได้เช่นกัน ความหมายก็คือเราสามารถใช้นิยามกับเส้นอย่างอื่นด้วยก็ได้ อย่างเช่นข้อแรกตัวนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรงมันขนานกัน อันนี้จะเป็นรังสีนะคะ ข้อที่ 2 รังสี KL ขนานกับรังสี MN ข้อที่ 3 เป็นเส้นตรง AB ขนานกันกับรังสี CD และข้อที่ 4 ส่วนของเส้นตรง XY ขนานกับรังสี ST ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ของเส้นขนานบ้าง จากรูป A B C D E ตัวนี้มันจะเป็นเส้น หยิกหยักซิกแซกเนาะ เส้น AB ตัวนี้จะมีลูกศรอยู่1หัวกับเส้น CD ก็มีลูกศร1หัวเช่นกัน หมายถึงว่าเส้น2เส้นนี้มันขนานกัน ซึ่งเส้น2เส้นนี้เป็นส่วนของเส้นตรง ดังนั้นเวลาเขียนเราก็จะเขียนเป็นส่วนของเส้นตรง AB ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง CD และในทำนองเดียวกันเราก็จะใช้ สัญลักษณ์ ซึ่งเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว1ลูกศร ขนานกันเป็นคู่หนึ่ง คู่ที่2ก็จะใช้ไหมเป็น2ลูกศร ดังนั้นก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง BC ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง DE ทีนี้ อันนี้ครูจะให้ดูระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้น นักเรียนดูเส้นของคู่แรกก่อน เส้นคู่แรกคือเส้นฝั่งนี้ เส้นฝั่งนี้ครู จุดลงไปเป็นจุด E แล้วก็จุด X ก่อน แล้วก็ลากให้มันตั้งฉากมาที่ส่วนของเส้นตรง CD มาที่เส้นตรง CD ตั้งฉากที่จุด F แล้วก็ X ตั้งฉากกับ CD ที่จุด Y เมื่อตั้งฉากเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองวัดระยะดู หรือนักเรียนจะมองด้วยสายตาก็ได้ ก็จะเห็นว่าเส้น2เส้นนี้มันไม่ได้เท่ากัน แต่มาดูฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือก็เป็นเส้น AB กับเส้น CD เหมือนเดิม ลากเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเรามองดูแล้วเราคาดว่ามันน่าจะเท่ากันถูกไหมคะ เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วจะกำหนดมาก่อนว่าเส้นในฝั่งซ้ายเป็นเส้นที่ไม่ได้ขนานกัน เมื่อลากเส้นมาตั้งฉากแบบนี้ วัดระยะแล้วมันจะไม่เท่ากัน แต่เส้นในฝั่งขวาเป็นเส้นที่มันขนานกัน ลากมาตั้งฉากแล้ววัดระยะแล้วมันได้เท่ากัน ความหมายก็คือเมื่อเส้นสองเส้นขนานกันแล้ว ระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะเท่ากันเสมอไม่ว่าจะวัดจากจุดใดก็ตาม และในทางกลับกัน ถ้านักเรียนยังไม่รู้เลยว่าเส้นสองเส้นนี้ก็คือเส้น AB กับเส้น CD เส้นบนกับเส้นล่างตัวนี้มันขนานกันหรือไม่ แต่ถ้าวัดระยะห่าง การวัดระยะห่างต้องวัดให้มันตั้งฉากนะคะ วัดระยะห่างแล้วมันได้เท่ากันแสดงว่า เส้นตรง2เส้นนั้นขนานกัน ถัดไปก็อย่างเช่น ถ้านักเรียนอยากดูรูปพวกนี้ว่ามันขนานกันไหมนักเรียนก็ลองทำเป็นเส้นตั้งฉาก ซึ่งมันต้องตั้งฉากกับทั้งสองเส้น ก็คืออย่างเช่นข้อแรกนี้ตั้งฉากกับ TA แล้วก็ตั้งฉากกับ MO จะวัดจากจุดใดก็ได้ ถ้ามันเท่ากันแล้ว เส้นสองเส้นนั้นมันก็จะขนานกัน ทีนี้มาดูหัวข้อนี้บ้าง หัวข้อนี้คือหัวข้ออะไร ดูจากรูป อันนี้เป็นหัวข้อมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จากรูปนะคะจะมีเส้นในแนวนอนตัวนี้จะเป็นเส้นที่เป็นคู่ที่ให้เราดู มีเส้นในแนวเฉียงๆแนวทะแยงตัวนี้มาเป็นเส้นตัด มุมภายในจะมีอยู่ทั้งหมด4มุม คือมุม x มุม y มุม u และมุม v ทีนี้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันหมายความว่ายังไง บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ในเมื่อเส้นแนวทะแยงตัวนี้เป็นเส้นตัด มุมที่อยู่บนข้างเดียวกัน และอยู่ข้างใน เมื่อกี้ข้างในครูบอกไปแล้วว่ามี4มุม อยู่ข้างเดียวกันก็เป็น x ข้างเดียวกันกับ y แล้วก็ u ข้างเดียวกันกับ v ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้มาดูในรูปนี้ ในรูปนี้ถ้าเกิดให้นักเรียนเขียนเป็นคู่ๆนักเรียนจะพอทำได้ไหมอันนี้ ก็มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันครูก็จะเลือกคู่แรกเป็นสีแดงก่อน ข้างเดียวกันแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้างเดียวกัน รูปในข้อที่2ก็เหมือนกันครูก็จะเลือกเป็นแบบนี้ อันนี้คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ทีนี้ครูก็จะกำหนดไปเพิ่มนิดนึงว่าอันนี้ไม่ขนาน ส่วนอันนี้เส้นตรง2เส้นคือในแนวนอนตัวนี้ขนานกัน นักเรียนมาสังเกตสิว่าเกิดอะไรขึ้น มุมสีแดงๆตัวนี้ที่อยู่ข้างเดียวกัน รวมกันแล้วได้ยังไงนะ ถ้าเส้นมันขนานกัน จริงๆแล้วมันจะมีกิจกรรมให้นักเรียนลองวัดดูนะคะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย คู่นี้ได้180องศา และคู่นี้ก็คือมุมสีดำก็จะได้180องศาเช่นเดียวกัน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งในด้านที่ไม่ได้ขนานกันตัวนี้จะไม่ได้180องศา เราก็เลยได้ทฤษฎีออกมาเป็นถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและมีเส้นตัดก็ตามรูปนี้แหละ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันรวมกันได้180องศา สมมุติอันนี้เป็นมุม1 อันนี้เป็นมุม2 ครูก็จะได้ว่า1บวกกับ2ได้เป็น180องศา และทำนองเดียวกันในฝั่งด้านขวามือตัวนี้ให้เป็นมุม3กับมุม4 3กับ4ก็รวมกันได้เป็น180องศาเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดพูดในทางกลับกันคือถ้าเกิดมีแค่เส้น2เส้นมาก่อนไม่ได้รู้เลยว่ามันขนานกันไหม แล้วนักเรียนสร้างเส้นตัดออกมาได้มุมภายในมา เมื่อวัดมุมภายในถ้ามันรวมกันได้180องศา ครูให้มุมนี้เป็นเลข1 แล้วก็มุมนี้เป็นเลข2 ถ้านักเรียนไปวัด1รวมกับ2ได้เป็น180องศา นักเรียนก็สามารถสรุปได้ว่าเส้นตรง L1 กับ L2 L1 จะขนานกันกับ L2 ก็เรียบร้อย ถัดไปเราก็เลยสรุปเป็น ทฤษฎีที่เป็นบทกับ เป็นใช้คำว่าก็ต่อเมื่อแทนเมื่อกี้ใช้คำว่าถ้าถ้าเนี่ยมันต้องเป็นแบ่งเป็น2ข้อความถ้าแล้ว อันนี้ก็ถ้าแล้วก็แล้วแต่ทีนี้เพื่อให้มันกระชับขึ้นก็จะใช้คำว่าก็ต่อเมื่อในเมื่อมันไปก็ได้กลับก็ได้ก็เลยใช้คำว่าก็ต่อเมื่อ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน เวลาเราวาดตามทฤษฎีเนาะคิดเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งอันนี้คือเส้นตรงคู่หนึ่ง มีเส้นตรงมาตัด เส้นตรงคู่นี้ก็คือเส้นสีแดงมันจะขนานกันก็ต่อเมื่อ ขนาดของมุมภายในรวมกันได้180องศาหมายความว่าอันนี้ก็จะได้180องศา หรือในทางกลับกันขนานกันก็ต่อเมื่อหมายความว่านักเรียนสามารถ ถ้าสามารถใช้ในเชิงที่ว่ามันขนานกันก่อนแล้วมุมมันก็จะรวมกันได้180องศาเหมือนกับที่ครูอธิบายในสไลด์ก่อนหน้านี้ทีนี้ตัวอย่างแรกในข้อนี้นะคะตัวอย่างที่1เขากำหนดมาว่าเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ให้มาเรียบร้อยแล้วถามว่าขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใด ตามทฤษฎีของเราถ้ามันขนานกัน มันจะต้องรวมกันได้180องศานักเรียนก็มาดู124กับ56มันรวมกันได้180องศาไหมซึ่งบวกเลขบวกกันแล้วได้เป็น180จริงๆดังนั้นข้อแรกตัวนี้ขนานกันทีนี้ข้อที่2ดูเหมือนจะขนานกันถ้ามองด้วยตาเปล่าแต่ว่าตัวนี้มัน94ตัวนี้มุมฉากคือ90องศา94บวก90ได้เป็น184องศาดังนั้นข้อที่2ไม่ได้ขนานกันเลย อันนั้นเป็นตัวอย่างทีนี้อันนี้นักเรียนลองคิดดูว่าตัวไหนขนานกันบ้าง ซึ่งครูก็จะวงกลมข้อที่ขนานกันไว้นะคะข้อที่ขนานกันก็จะเป็นข้อ 1 ข้อ 2 ไม่ขนานนะไม่ได้รวม180ข้อที่3รวมกันได้170ไม่ขนานกันแล้วข้อที่4ขนานเพราะอันนี้90อันนี้ก็90รวมกันได้180องศา ถัดไปเป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดตัวนี้ให้นักเรียนหาค่า x เมื่อกำหนดมาว่าเส้น2เส้นนี้ขนานกัน ถามว่าแบบฝึกหัดตัวนี้ต่างจากตัวอย่างยังไงจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะตัวอย่างเมื่อกี้ถามว่าเส้น2เส้นขนานกันหรือไม่เราก็เลยเอาเลขมารวมกันดูแต่ทีนี้แบบฝึกหัดบอกมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าเส้นมันขนานกันถามว่ามุมมันจะเป็นเท่าไหร่ตัว x ที่ ในแต่ละข้อ ซึ่งตามทฤษฎีของเราถ้าเส้นมันขนานกันมุมรวมกันมันต้องได้180ดังนั้นเวลาที่นักเรียนทำอย่างเช่นข้อแรกตัวนี้ก็เอา x มาบวกกันกับ101 ได้เป็น 180 แล้วเราก็แก้สมการแบบความรู้ม.1 เลยก็จะได้เป็น 79 x มีค่าเท่ากับ 79อ๋อ อันนี้ลืมไปไม่ต้องเขียนองศานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้องศาตั้งแต่แรก ทีนี้ถัดไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็น x บวกด้วย 15 อันนี้มันต่างจากข้อแรกตรงที่มันมีบวกด้วย 15 มาเพิ่ม แต่ว่าแนวคิดมันจะเป็นแนวคิดเดียวกันหมด ให้นักเรียนมองตัวนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่ง ดังนั้นเวลาที่มาเขียนสมการจะได้เป็น x บวกด้วย 15 แล้วก็บวกกับมุมที่อยู่ด้านล่างคือ 77 ได้เป็น 180 x บวกด้วย 15 บวกด้วย 77 เท่ากับ 180 ตัวนี้ นักเรียนจะจัดรูปก่อนแล้วค่อยย้ายไปหา 180 หรือจะย้ายทีละตัวก็ได้เช่นกัน ถ้าเกิดย้ายทีละตัวครูย้าย 77 ก่อน ก็จะเหลือ x บวกด้วย 15 ในฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวาได้เป็น 180 ลบด้วย 77 คิดในใจได้เป็น 103 แล้วก็ค่อยย้าย 15 ไปเป็น x เท่ากับ 103 ลบด้วย 15 อันนี้ก็จะได้เป็น 88 ถัดไปนะคะข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็เหมือนจะง่ายกว่าข้อที่ 2 อีก แต่ว่ามันมี x อยู่ 2 ที่ เราใช้แนวคิดเดิมหมดเลยคือ มุมนี้กับมุมนี้รวมกันได้ 180 ครูก็เลยได้เป็น x บวกด้วย 2x ได้เป็น 180 องศา x บวกกับ 2x ได้อะไร x เดียวตัวนี้บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือ 1 1x ทีนี้ x บวกแบบนี้ให้นักเรียนเอาตัวเลขมารวมกันนะคะ ก็ได้1บวก2เป็น 3x 3x เท่ากับ 180 ดังนั้น x เดียวก็เลยได้ 180 3 ที่เขียนติดกับ x หมายความว่าคูณอยู่ ได้เป็นย้ายไปหาร เราก็เลยได้ x เท่ากับ 180 หารด้วย 3 มีค่าเท่ากับ 60 ข้อนี้ก็จะตอบ 60 ถัดไปนะคะข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ก็แนวคิดเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมทุกข้อนั่นแหละค่ะ อันนี้แต่ว่ามันจะมีแบบมาเพิ่มที่มันเพิ่มความยากคือมีเลข 2 มาอยู่หน้าตัว x แต่ว่าก็ไม่ได้ยากอะไร เราก็ 2x บวกด้วย 10 จะใส่วงเล็บไหมหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าตามรูปแบบตามแนวการเขียนเนี่ย ตามหลักการจะต้องใส่วงเล็บก่อน แล้วค่อยถอดออกทีหลัง ก็นักเรียนก็จะย้ายก่อนหรือว่ารวมกันก่อนก็ได้เหมือนเดิม อันนี้สมมติว่าครูรวมกันก่อน ครูก็จะเอา 10 มาบวกกับ 48 อันนี้ต้องระวังนิดนึง นักเรียนครูชอบทำผิดตรงนี้ เอา 2 มาบวกกับ 10 ได้เป็น 12x แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องรวมเฉพาะที่ที่มี x x ก็คู่กับ x ตัวเลขก็คู่กับตัวเลข 10 มารวมกันกับ 48 ได้เป็น 58 แล้วก็ในฝั่งนี้จะได้เป็น 180 ตัวนี้ก็ยังเป็น 2x ก็จะเท่ากับ 180 ลบด้วย 58 x เดียวก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เอา 2 ไปด้วย 180 ลบด้วย 58 ได้เป็น 122 ต้องระวังเรื่องการลบเลขนิดหนึ่งบางทีตัวนี้อาจจะลบผิดก็ได้ x เท่ากับ 122 หารด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 61 ดังนั้น x ในข้อที่ 4 ก็เลยเป็น 61 ถัดไปนะคะโจทย์ก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นนิดนึงตรงที่จากรูป 2 รูปนี้ให้นักเรียนลากเส้นตรง EF ให้ผ่านจุด D จุด D อยู่ตรงนี้ และขนานกันกับเส้น AB ที่อยู่ด้านล่าง พร้อมทั้งบอกขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันกับมุม DCB ประเด็นคือนักเรียนจะต้องอ่านสัญลักษณ์เป็นหมดนะคะ DCB คือมุมไหน ก็คือมุมที่เขาเขียนตัวเลขมาให้ตัวนี้เป็น 32 องศา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน DCB คือมุม 130 องศาตัวนี้ ทีนี้ลากเส้นตรงยังไงให้มันขนานก็ลากง่ายๆเลย ลากให้มันผ่านจุด D ตามความหมายของรูป เราไม่ได้คิดอะไรมากเราก็ลากไปให้มันขนาน อันนี้พอดีว่าลากด้วยมือมันจะไม่ค่อยขนานเท่าไหร่ ก็ได้เป็นเส้นนี้เส้น EF อันนี้ก็เช่นเดียวกันครูก็จะลากเส้นมา ที่จริงโจทย์ไม่ได้ให้ตัว E ตัว F มานะคะ แต่ว่าลืมลบออก อันนี้จะเป็นตัว E ตัว F แบบนี้ แล้วทีนี้ให้หามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันกับ DCB ของเส้นตัด CD เส้นนี้เป็นเส้นตัดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ก็จะอยู่มุมนี้ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันก็จะอยู่มุมนี้ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราต้องการหามุมพวกนี้เราก็ให้เป็นตัวอักษร จะเอาเป็น x เหมือนกันก็ได้นะคะ มันคนละข้อกัน แต่ถ้ากลัวว่าจะสับสนก็เอาคนละตัวก็ได้ แต่ว่าใช้ตัวเดียวกันเลยก็ได้ x องศา เขาให้หาขนาดของมุมภายใน โอเค ข้อนี้จะตอบเป็นองศาไปด้วย ครูก็เลยได้เป็น x องศาเท่ากับบวกกับ103บวกกับ32ได้เป็น180ก่อนตามทฤษฎี ดังนั้น x องศาก็จะได้เป็น180องศาลบด้วย32องศา ซึ่งมีค่าเท่ากับ148องศา และข้อที่2ตัวนี้ก็จะเขียนโดยใช้ทฤษฎีเหมือนกัน x องศาบวกกับ130องศา มีค่าเท่ากับ180องศา แล้วครูก็จะย้าย130ไปหา180ไปลบออกซะ ก็จะได้เป็น x องศาเท่ากับ50องศา คราวนี้ลองเปลี่ยนลักษณะโจทย์นะคะ เมื่อกี้เป็นแค่เส้นขนาน ทีนี้เขาก็จะใช้รูปสี่เหลี่ยมที่เราเคยเรียนมาแล้วมีความรู้พื้นฐานก็คือสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูคือสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่ ซึ่งในรูปก็จะเป็นด้าน AB ขนานกันกับด้าน CD เขาให้หาขนาดของมุม ADC ADC อยู่ที่ไหนนักเรียนก็ไล่เลย ADC มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขนาดของอีกมุมหนึ่งคือ BCD BCD อยู่ตรงนี้ ทีนี้ในรูปข้อนี้นะคะ มันเป็นข้อเดียวกัน นักเรียนจะใช้ x พร้อมกันไม่ได้ นักเรียนต้องใช้เป็น x องศา แล้วก็ y องศาแบบนี้ หาขนาดของ ADC ก่อน ที่จริงต้องใช้ x ต้องใช้ y ไหมก็ไม่ได้จำเป็นนะ แต่ว่าครูไม่ค่อยชอบเขียนตัว ADC อะไรที่มันยาวๆ ก็เลยแทนลงไป แล้วก็จะมาหาทีละมุมเลย ตามสมบัติของสี่เหลี่ยมคางหมูเส้นที่มันขนานกันตัวนี้ มีเส้นมาขนานเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนมองให้ออกว่าเส้น AD เป็นเส้นตัด เมื่อเส้น AD เป็นเส้นตัดมุมภายในก็จะได้ทีละคู่คือ 53 คู่กับ x ครูก็จะตั้งสมการได้เป็น x องศาบวกกับ 53 องศา มีค่าเท่ากับ 180 องศา ดังนั้น x องศาก็จะเท่ากับ 180 องศาลบด้วย 53 องศา อันนี้ได้เป็น 127 องศา เวลาเราตอบนะคะ ข้อนี้เราจะต้องตอบเป็นขนาดของมุม ADC ก่อน มีค่าเท่ากับ 127 องศา และอีกมุมหนึ่งคือ BCD BCD ก็คือมุม y เราก็ตั้งเหมือนเดิม มุม y เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันกับมุม B ซึ่งมีขนาด 71 องศา ครูก็เลยได้เป็น y องศาบวกกับ 71 องศา มีค่าเท่ากับ 180 องศา ดังนั้น y องศาก็จะได้ 180 องศา ลบด้วย 71 องศา ลบกันเรียบร้อยได้เป็น 109 องศา ดังนั้นขนาดของมุม BCD จะมีค่าเท่ากับ 109 องศา